ติดตามข่าวสารกันต่อค่ะ พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสกลนครค่ะ
ค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครจัดเวทีเสวนากุดบากโมเดล ร่วมคิดร่วมทำร่วมใจแก้ปัญหาความยากจนแบบพุ่งเป้า โดยใช้ข้อมูลจากระบบ ที พี แมป ค่ะ การจัดเสวนาครั้งนี้นะคะ จัดขึ้นที่โรงแรมภูพานเพลส มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครค่ะ โดยจัดการเสวนา สาม ช่วง ช่วงแรกค่ะ เป็นประเด็นโอกาสและอนาคตการใช้ประโยชน์ข้อมูลครัวเรือนยากจน เพื่อการพัฒนาพื้นที่ด้วยหลักฐานเชิงประจักษ์ค่ะ ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครก็เลือกอำเภอกุดบาก เป็นต้นแบบดำเนินการแก้ไขปัญหาความยากจนระดับอำเภอ ด้วยหลักคิด Max Man Mind ค่ะ Max ก็คือนะคะพื้นที่ที่มีการกระจุกตัวของครัวเรือนยากจนมากที่สุด Man เนี่ยคือผู้นำท้องถิ่นท้องที่มีความมุ่งมั่นพัฒนาพื้นที่ แล้วก็ Mind ค่ะ คือครัวเรือนเขามี Mindset มีศักยภาพพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงแบบการพัฒนานะคะ โดยทางมหาวิทยาลัยค่ะมีบทบาทเป็นทุนปัญญาในพื้นที่ น้อมนำศาสตร์พระราชาเข้าใจเข้าถึงพัฒนามาเป็นกลไกสำคัญในการสนับสนุนเชื่อมโยงข้อมูลแก้จนชุดเดียวกันในการทำงานกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภายในมหาวิทยาลัยและก็ภาคีเครือข่าย ให้เป็นพลังขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาความยากจน ซึ่งมีหลายมิติค่ะ รวมทั้งประสานความร่วมมือการช่วยเหลือตั้งแต่ระดับครัวเรือน ตำบล อำเภอ จังหวัด และประเทศค่ะ
ซึ่งเป้าหมายนะคะก็คือเพื่อสร้างแพลตฟอร์ม แก้ไขปัญหาความยากจนแบบเบ็ดเสร็จ และแม่นยำในระดับอำเภอค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ปฏิบัติการแก้จนแบบมีส่วนร่วม จากความร่วมมือการทำงานจากทุกภาคส่วนนะคะ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคสังคม และภาคประชาชนค่ะ ด้วยหลักฐานเชิงประจักษ์รายครัวเรือนนะคะ ที่มีเป้าหมายการใช้ข้อมูลที่แม่นยำร่วมกัน เพื่อช่วยเหลือให้กับหายจนแบบเบ็ดเสร็จและยั่งยืน จึงเกิดการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาความยากจนในระดับอำเภอ หรือว่ากุดบากโมเดล ซึ่งถือว่าเป็นรูปธรรมความสำเร็จ ความร่วมมือแก้ไขความยากจน อย่างเป็นอย่างแบบเบ็ดเสร็จแล้วก็แม่นยำค่ะน้ำฝน
ค่ะ
แล้วก็เพื่อพัฒนาระบบข้อมูลครัวเรือนนะคะ ระบบส่งต่อติดตามการช่วยเหลือ แล้วก็นี่เลยระบบการพัฒนาโมเดลแก้จน หนุนเสริมหน่วยงานสร้างนโยบายแก้จน ลดวัฏจักรความยากจน เกิดวัฏจักรเศรษฐกิจในพื้นที่ สามารถนำเป็นต้นแบบเรียนรู้ สู่การขยายผลให้กับทุกอำเภอในจังหวัดสกลนครต่อไปด้วยค่ะ